สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสองห้าสองสอง นะครับซึ่งเป็นพระที่ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับแล้วก็มีในสารบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับมีในทำเนียบวัดนะครับ แล้วองค์นี้นะครับองค์นี้คือ เป็นเนื้อนะครับเขาเรียกว่าเนื้อที่หายาก อีกเนื้อหนึ่งนะครับของรุ่นนี้นะครับผม หยดน้ำปีสองห้าสองสองนะครับ เนื้อเหลืองๆองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองฝาบาทนะครับผม กระไหลทองก็อีกเรื่องนะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ซึ่งนะครับ พระวัดช้างให้เนี่ยรุ่นนี้นะครับหยดน้ำเนี่ย เขาก็จะแบ่งนะครับ แบ่งเป็นหน้าแก่หน้าหนุ่มนะครับ หนังสือตะไบหนังสือไม่ตะไบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นบล็อกหน้าแก่นะครับ บล็อกหน้าแก่เนี่ยนิยมแล้วนะครับ หน้าตาจะแบบนี้นะครับ แล้ว เนื้อทองฝาบาทเนี่ยเขาก็จะแบ่งนะครับนิยมนิยมขึ้นไปอีกเนี่ย หอหีบตัวนี้เขาเรียกว่าหอยาวนะครับผม หอยาวนะครับมันจะมีหอหางสั้นกับหอหางยาวนะครับ องค์นี้เนี่ยหอยาวนะครับ ซึ่งหน้าแก่หอยาวนะครับก็จะนิยม ที่สุดนั่นเองนะครับผม เล่นพระเนี่ยจะบอกว่าไม่แบ่งบล็อกเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาแบ่งกันมานะครับอันนี้ผมไม่ได้คิดเองเองนะครับคนที่กลุ่มที่เล่นกันเนี่ยปีสองห้าสองสองจะรู้กันดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปเนี่ยจะได้ รู้รายละเอียดของพระองค์นี้นั่นเองนะครับว่าเอ้ย ที่เช่าสองห้าสองสองไปเนี่ยบล็อกอะไรแล้ว ทำไมราคามันถึงแพงฝ่านิดนึงมันเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเป็นบล็อกหน้าแก่หอหีบหางยาวนะครับผมเขาเรียกว่าหอยาวนะครับสั้นๆองค์นี้ไม่ใช่กระไหลทองนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับ ออกวัดช้างให้ปีสองห้าสองสองโดยตรงมีอาจารย์นองวัดไส้ขาวเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็มีเกจิแดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าวัดช้างให้เนี่ยไม่ได้สร้างพระหลวงปู่ทวดมานานนะครับ สร้างปีหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของอาจารย์ทิมแล้วก็หยุดสร้างมานมนานมากนะครับจนมาปีสองห้าสองสองก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับ ถึงจะมีมาสร้างรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเขาเรียกว่ายุคต้นของยุคกลางนะครับ ยุคต้นของยุคกลางนะครับอ่ะทำความเข้าใจกับคำนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ปีสองสองเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกของยุคกลางนั่นเองก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของว่าพิธีใหญ่นั่นเองนะครับผม น่าใช้นะครับ ทองฝาบาท ดูง่ายๆนะครับ ลายกระหนกเนี่ย บล็อกนี้ก็จะคมนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวยันต่างๆเด้งเลยนะครับหลวงปู่ทวดหน้าแก่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ดูง่ายๆนะครับเหรียญคมๆห่วงพร้อมนะครับผมก็ไปเลี่ยมมาสวยด้วยนะครับผม เลี่ยมมาใส่ปิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังเนี่ย อาจารย์ทิมจะหน้าใหญ่แบบนี้นะครับหน้ากลมเลยนะครับถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ อาจารย์ทิมพศสองห้าสองสองแล้วก็มียันสี่ตัวนะครับ ลายกระหนกรอบข้างนี่ก็คมสวยชัดดีนะครับผม ปีสองห้าสองสองนี้ต้องดูให้คมนะครับเนื้อให้ถึงนะครับ อย่าประมาทนะครับ รุ่นนี้ก็ มีเก๊นะครับนานแล้วด้วยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะครับให้มาดูความคมของหน้าตาพระกนกอะไรต่างๆนะครับด้านหลัง ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่หายากนะครับเขาจะมีสร้างในเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาแล้วก็ที่ที่แพงลงมาจากรองลงมาจากเนื้อเงินเนี่ย เอ่อก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเพราะว่าจะหายากนะครับแล้วก็ลงมาเป็นเคลือบเป็นทองแดงอะไรพวกนี้นะครับ หยดน้ำเนี่ยเขาไม่มีสร้างเนื้อนาคไม่มีสร้างเนื้อนวะนะครับมีเป็นทองแดงรมดำทองแดงรมน้ำตาลทองแดงผิวไฟนะครับ เขาไม่มีเนื้อนาคไม่มีเนื้อนวะนะครับส่วนเม็ดแตงเนี่ยก็จะมีเนื้อนวะนะครับผมมีเนื้อทองคำนะครับ ความต่างนะครับคือ หยดน้ำนะครับไม่มีนวะ ส่วนเม็ดแตงจะมีนวะโอเคนะครับผม เนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหายากนะครับ เออในที่ผมเล่นมาสิบกว่าปีนะครับเนื้อทองฝาบาทเนี่ยหายากพอๆกับเนื้อเงินนะครับ ผมว่าสร้างเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่จำนวนเนี่ยผม ไม่มั่นใจจริงๆนะครับ ความห่างระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อทองฝาบาทเนี่ยเนื้อทองฝาบาทเนี่ยหายากนะครับผมว่าต้องมีหนึ่งต่อห้าสิบครับผม หนึ่งต่อห้าสิบนะครับ เจอทองแดงรมดำทองแดงรมน้ำตาลห้าสิบองค์จะเจอทองฝาบาทสักหนึ่งนะครับ หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม ก็นะครับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ หยดน้ำเนื้อทองฝาบาทหอยาวนะครับ หน้าแก่องค์นี้นะครับ นิยมนะครับที่สุดแล้วนะครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพเหมือนเดิมนะครับผม พระในช่องก็ สี่ร้อย ฝาคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับ ประกันแท้สวยเดิมนะครับ ให้ตลอดชีพทุกองค์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็กดติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ